สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องฟาร์มถั่วงอกบ้านครู Channel การชั่งน้ำหนักถั่วงอกนะครับ การชั่งน้ำหนักถั่วงอกเนี่ย นะครับ สมมุติถั่วงอก ถั่วงอกไม่ต้องสมมุตินะครับ ถั่วงอกหนึ่งกิโล นะครับ ถั่วงอกถุงละหนึ่งกิโลเนี่ย เวลาเราชั่งเนี่ยนะครับ เวลาเราชั่งเนี่ยเราต้องให้เลย หนึ่งกิโลไปสัก ครึ่งขีดหรือว่าขีดหนึ่ง นะครับ หรือให้เลยไปครึ่งขีดหรือว่าขีดหนึ่ง นะครับ โอ้โอ้โอ้นะครับเกือบล่วงแล้วนะครับ เพื่อนะครับเพื่อป้องกันน้ำหนักที่มันสูญหายระหว่างขนส่งนะครับ หรือว่าร้านเนี่ย อาจจะน้ำหนักสูญหายไปได้นิดนึงนะครับ เราก็ถือว่าเราแถมให้ร้านไปสักนิดนึง นะครับ ทุกถุงนะครับ ทุกถุง ทุกถุงเนี่ยก็จะเลยเลยไป จะเลยหนึ่งกิโลไปนะฮะ อ่า นะครับ